ມັນເປັນຫຍັງວະເຫຼັກອັນນີ້ ມັນໃສ່ຈັ່ງໃດວະ โอเคเนาะก็ต้องขอกราบสวัสดีสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ LN Racing Channel เช่นเคย มื้อนี้เราจะมาอ่ารีวิวรีวิวสแตนค้ำรถเนาะของ Msx และวิธีใช้เนาะเพราะว่าบางคนก็อาจจะใช้บ่เป็นหรือว่าเอาขึ้นคนเดียวบ่เป็นเนาะมื้อนี้เราจะมาสอนวิธีใช้เลยเนาะอันนี้ก็ซื้อมาแต่โดนแล้วนี่เดี๋ยวขอแกะก่อน อันนี้มันจะเป็น เหล็กเหล็กบ่แม่นเหล็กตันเนาะแต่ก็รับน้ำหนักได้ดีอยู่ เป็นสีฟ้านี่ก็ใช้หลายเทื่อละแต่บ่ได้แกะอันนี้ออกซื่อๆบ่ได้แกะโฟมมันออก ตัวนี้มันซื้ออยู่ห้านเอ่อโฮงกึ่งดงบาลาน ตอนนั้นซื้อน่าจะราคาแสนหนึ่งบ่บ่แน่ใจ แต่เดี๋ยวนี้ราคาน่าจะขึ้นเรือขึ้นเป็นแสนสิบละใครสนใจก็ลองส่งหาตามเบิ่งเดี๋ยวจะขึ้น Facebook มาให้ โอเคเนาะนี่เนาะที่งานก็ประมาณนี้แหละ เป็นเด็ก ตัวนี้มันก็จะมีตัวค้ำตัวนี้ ตัวฮอนี่ก็เป็นยาง ยางฮองอาร์ม มันจะเป็นค้ำค้ำบนอาร์มลังเนาะ Msx พวกเทน่าอย่างก็น่าจะได้อยู่ มันยับอันนี้ได้อยู่ ยับระยะได้ ยางอันนี้ก็ออกละ เพราะว่าค่อยเอาไว้ใส่ตอนล้างรถ เดี๋ยวจะอ่าสอนวิธีใส่ให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อน
โอเคเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็ อ่า จับสแตนมาก็ยกรถขึ้นตั้งซื่อๆก่อน หา balance ก่อน แล้วก็เอาตัวรองอาร์มเนาะ พยายามรองเข้าไปไกลๆเนาะ อ่า เล็งดีๆแล้วก็รอง รองแล้วปึ๊บเราก็ตั้งรถขึ้นดีๆ เราก็งัดเบิ่งขาค้ำเนาะ ขาค้ำเราต้องเอาบ่ฟ้าวขึ้น เราก็งัดลง ค่อยๆยู้ลงเนาะ ยู้ลงบาดเดียวมันลงล็อกมันก็ขึ้นมาค่อยๆเดะ นี่เราก็วางลงได้เลย นี่ อันนี้เป็นวิธีตั้ง
นี่เนาะวิธีใช้เราก็บ่ยากเนาะเราก็สอดตัวฮองมันมาให้ค้ำอาร์มเบื้องขวาแล้วก็อาร์มเบื้องซ้ายเนาะนี่เนาะค้ำนี่แล้วเราก็ ຍົກລົດຂຶ້ນກາງໆ ໃຫ້ມັນຕັ້ງ balance มันหน่อยนึง ตั้งรถให้มัน balance ซื่อๆก่อนเนาะ แล้วก็สอดตัวค้ำมันเข้าไป สอดตัวค้ำมันเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ออกแฮงยู่ตัวนี้ลงหน่อยนึง แล้วมันก็ขึ้นเลยเนาะ ผู้เดียวก็เฮ็ดได้ ผู้หญิงก็เฮ็ดได้เนาะ บ่ยากหน่อยเนาะ คันเราคันเรารู้วิธีรู้จังหวะมันเนาะ เดี๋ยวส่วนวิธีเอาลงก็เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่ง วิธีเอาลงก็มีแต่เราก็จับรถ จับรถเราก็ดึงตัวข้างหลังนี่ขึ้น แล้วมันก็จะค่อยๆลง อันนี้สำคัญสุด ขาค้ำนี้บ่ต้องเอาขึ้นเนาะ เราต้องเอาลงสิไว้ตลอด ลางเทื่อเวลาเราเอาลงปุ๊บ แล้วปล่อยรถ แล้วเราลืมเอาขาค้ำลง รถอาจจะเงี่ยงก็มีเนาะ ต้องระมัดระวังเนาะ
นี่เนาะ ส่วนวิธีลงเราก็จับรถไว้ แล้วเราก็ยกข้างหลังขึ้นเบาๆ มันก็ลงมาแล้วเนาะนี่ ขาค้ำนี่เราก็เอาลงไว้เนาะนี่ เห็นบ่ เตะเช็กขาค้ำเบิ่งเนี่ยก็เงี่ยงลงมาปุ๊บแล้วก็ถอดออกแล้วง่ายๆวิธีเอาลง ง่ายกว่าตอนเอาขึ้นอีก
ประโยชน์ของมันก็คือแบบเราซื้อมาบัดไว้ล้างรถ บัดเราล้างโซ่ข้างหลังนี่ หมุนล้อนี่อิหยังก็ง่าย เวลาแปลงโซ่ตั้งตั้งตั้งโซ่รถอิหยังก็ง่ายเนาะ ล้างรถ เช็ดล้อหลัง เช็ดยาง ฉีด ล้างโซ่ ได้ประโยชน์หลายเนาะ แล้วก็ตั้งไว้ถ่ายรูปก็งามคือกัน น้ำหนักนี่ก็รับได้หลายอยู่ เดี๋ยวลองขึ้นนั่งให้เบิ่งเนี่ยขึ้นนั่งก็ได้อยู่ แต่หากบ่แนะนำปานใดเนาะ เพราะว่าอันนี้เราก็ซื้อมาราคาก็บ่ได้แพงเนาะ ราคาแสนแสนเดียวนึงเนาะ ก็ใช้ให้มันสมกับราคามันเนาะ งานก็ดีอยู่ คันสีปลูกเราก็สีสีใหม่ก็ได้ น่าจะใช้ได้โดนๆอยู่ <laughs> เราจะ <laughs> เอาคลิปลงก่อนสองคลิปเนาะ ก่อนจะเฮ็ดคลิปรีวิวรถเนาะ จะเอาคลิปรีวิวสแตนนี่ลงก่อน แล้วก็คลิปขี่รถน้อยนึง แล้วก็วันอังคารหน้าเราจึงเอาคลิปรีวิวรถลงเนาะ เพราะว่า <laughs> เอาคลิปอื่นลงก่อน ย้านบ่มีคนเบิ่งเนาะ <laughs> ย้านบ่มีคนเบิ่งรีวิวรถตัวเอง <laughs> ย้านคนเบิ่งน้อย โอเคเนาะ คลิปนี้เราก็มีแต่เท่านี้เนาะ ถ้าผู้ใดอยากซื้อสแตนตั้งรถก็ไปเบิ่งอยู่ที่ห้านตามได้ ลองส่งหาก่อนเนาะ Facebook เดี๋ยวขึ้นให้เนาะ ส่งไปตาม Facebook ที่ขึ้นไว้ให้เนาะ ลองถามเบิ่งน่าจะยังอยู่ ถ้าใครสนใจใช้ได้หลายรุ่นอยู่ รับน้ำหนักได้หลายอยู่ ราคาก็ลองถามเบิ่งบ่แน่ใจว่าขึ้นเป็นแสนสิบหรือยังเนาะ วันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ แล้วก็ถ้ามีอะไรหรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับรถดีๆ ราคาถูกเราก็จะมาแนะนำหรือว่าจะมารีวิวให้เบิ่งเนาะ โอเค วันนี้เราต้องขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย